Hello everybody, welcome to Hello English รายการสอนภาษาอังกฤษกับครูแบม อาจารย์วิภาดาสุทธิโรธค่ะ มาเรียนรู้ไวยากรณ์ภาษาอังกฤษง่ายๆ ด้วยกันนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ คุณผู้ฟังค่ะอยู่ในช่วงที่เรากำลังเรียนรู้ไวยากรณ์ค่ะ ไวยากรณ์ที่เหมาะกับการสอบวัดระดับภาษาอังกฤษ TOEIC เหนื่อยกันหรือยังคะคุณผู้ฟังคะเรื่อง tense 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 มันช่างน่าหนักใจเนาะ แต่มันก็ไม่ยากเกินความพยายามนะคะ พยายามทำความเข้าใจกันหน่อย โครงสร้างที่เปลี่ยนไปเล็กๆ น้อยๆ เท่านั้นเองนะคะ เรื่องของ tense แล้วก็พูดถึงลักษณะการเกิดของเหตุการณ์ มันเปลี่ยนไปตามช่วงเวลาเท่านั้นเอง ถ้าเกิดว่าเราเข้าใจหลักการเปลี่ยนแปลงของมัน ฝึกใช้งานนะคะ เจอบ่อยๆ เราก็จะเริ่มคุ้นชินกับโครงสร้างนะคะ คุ้นชินกับเรื่องของกริยาช่วย ช่วงนี้เรากำลังเรียนรู้ไวยากรณ์เรื่อง tense ในช่วงเวลาที่พูดถึงอนาคตค่ะ หรือว่าที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า future tense ตอนที่แล้วนะคะเราเริ่มกันด้วยลักษณะแรกของ future tense นั่นก็คือ future simple tense future simple tense ค่ะ ซึ่งเราใช้กับเหตุการณ์ทั่วไปที่เราตั้งใจจะให้มันเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ หากเราเพิ่งรู้เพิ่งตัดสินใจ มีความลังเลว่าจะเกิดหรือไม่เกิด เราจะใช้กริยาช่วย will ใช้กริยาช่วย will แต่หากเหตุการณ์นั้นนะคะ เราผ่านกระบวนการตัดสินใจมาแล้วอย่างรอบคอบ แน่วแน่แน่ใจแล้วว่าเหตุการณ์นี้จะต้องเกิดขึ้นในอนาคตอย่างแน่นอน ฉันตัดสินใจมาดีแล้ว เราจะเลือกใช้กริยาช่วยเป็น going to แทนนะคะ to be going to กับเหตุการณ์ที่เรามั่นใจ และสำหรับวันนี้ค่ะ เรามาต่อกันด้วย future tense อีก tense หนึ่งนะคะ โดยที่ลักษณะการเกิดเนี่ยจะเป็นแบบ continuous tense นะคะ นั่นก็คือ future continuous tense นั่นเอง future continuous tense ความเป็น continuous เนอะก่อนหน้านี้เนี่ยครูแบมก็เคยพูดไปแล้วในตอนก่อนๆว่า continuous tense เนี่ยมันจะมีความชั่วคราวของการกระทำนะคะ ว่ามันจะเกิดขึ้นแค่ช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งเท่านั้นนะคะ ส่วนตัวแล้วเนี่ยครูแบมคิดว่าสำหรับมือใหม่ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า beginners นะคะ beginners ที่เพิ่งเริ่มฝึก หรือคนที่อาจจะไม่ได้คาดหวังคะแนนที่สูงมากนักนะคะในการสอบวัดระดับภาษาอังกฤษ สำหรับครูแบบนะคิดว่า tense นี้เนี่ยไม่ใช่ tense ที่จำเป็นค่ะ เพราะว่าโอกาสที่จะได้ใช้จริงๆในชีวิตประจำวันเนี่ยในชีวิตการทำงานมันมีน้อยมากๆนะคะ เดี๋ยวครูแบบจะอธิบายหลักการใช้งานให้คุณผู้ฟังเข้าใจนะคะว่า เอ๊ะทำไมถึงบอกว่ามันไม่ค่อยได้ใช้ tense นี้เท่าไหร่ แล้วทำไมมันถึงไม่ค่อยมีในข้อสอบนะคะ เป็น tense ที่จริงๆเราก็ละทิ้งไปได้เลย แต่ว่ารู้ไว้ก็ดีกว่าไม่รู้นะคะ มาขนาดนี้แล้วยังไงครูแบมก็ต้องสอนเนาะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลยนะคะ อย่างแรกเลยเราพูดถึงโครงสร้างก่อนนะคะ โครงสร้างประโยคของ future continuous tense เป็นยังไง แน่นอนว่าเริ่มต้นด้วย subject ค่ะ กริยาช่วยเหมือน future simple tense เลยนะคะ ก็คือ will หรือว่า shall แล้วก็มี be be ในที่นี้ไม่ใช่ verb to be ที่ต้องผันตามประธานนะ แต่ว่าเป็น be เลยนะคะ be be e be แล้วก็ตามด้วยความเป็น continuous นะคะ ขาดไม่ได้ verb ing subject will shall be ing subject will shall being นะคะ สังเกตจากโครงสร้างเนี่ยจะพบว่ามันมีการใช้ be อยู่นะคะ ในโครงสร้างด้วย be ในที่นี้ครูแบมบอกแล้วไม่ใช่ verb to be ทั่วไปที่จะต้องผันตามประธานเป็น is am are was were ไม่ใช่นะคะ แต่เป็น be แบบนี้เลย be be ไม่ผันนะคะ ดังนั้นหากมีการใช้กริยาแท้ของประโยค เป็น verb to be ก็คือ be ที่แปลว่าเป็นอยู่คือ ประโยคก็อาจจะกลายเป็น I will be being แบบนี้ได้นะคะ เป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้น มี be ซ้ำกันสองครั้งเป็น be กับ being ได้เห็นประโยคแบบนี้มีทั้ง be ทั้ง being คุณผู้ฟังอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ประโยคผิดหรือเปล่า ทำไมมีคำว่า be ซ้ำๆกัน ไม่ผิดนะคะ ถูกต้องแล้ว be แรก คือกริยาช่วยที่อยู่อยู่แล้วในโครงสร้าง ส่วน be หลัง be ที่ 2 คือกริยาหลักของเรา ที่มีความหมายว่าเป็นอยู่คือ ดังนั้นไม่ผิดนะคะ โครงสร้างมันเป็นแบบนี้ พยายามทำความเข้าใจมานิดนึงนะคะ ต่อไปเรามาดูหลักการใช้งานของ future continuous tense กันดีกว่านะคะ หลักการใช้งานของ future continuous tense แบบแรกเลยนะคะก็คือเราจะใช้ future continuous tense กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอนาคต ตามวันเวลาที่มีการกำหนดเอาไว้ค่ะ มีการกำหนดวันเวลาที่แน่นอน มีการกำหนดเวลาที่แน่นอน โดยที่เราจะบอกให้คนอื่นรู้ว่าจะมีเหตุการณ์นั้นๆ มีสิ่งนั้นๆ เกิดขึ้นแล้วก็ดำเนินการอยู่ณเวลานั้นในอนาคตค่ะกำหนดเวลาไว้แน่นอนนะคะ แล้วก็เราบอกคนอื่นว่าเนี่ยเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นในอนาคต ณเวลานี้นะ ยกตัวอย่างประโยคเช่น Daddy will be arriving at the airport around noon. Daddy will be arriving at the airport around noon. พ่อจะมาถึงที่สนามบินประมาณเที่ยงนะคะ Daddy will be arriving at the airport around noon. ใช้ will be ตามด้วย arriving นะคะ ก็คือระบุชัดไว้แน่นอนว่าคุณพ่อเนี่ยจะมาถึงที่สนามบินช่วงเวลาเที่ยงนะคะ ยกตัวอย่างประโยคต่อไปค่ะ At this time tomorrow, I will be flying over the Pacific Ocean. At this time tomorrow, I will be flying over the Pacific Ocean. เวลานี้ในวันพรุ่งนี้ ฉันคงกำลังจะบินอยู่เหนือมหาสมุทรแปซิฟิก At this time tomorrow บอกเวลานะคะ เวลานี้ ช่วงเวลานี้เลยณขณะที่พูดนี้ แต่เป็นวันพรุ่งนี้ I will be flying over the Pacific Ocean ก็คือรู้แหละว่าพรุ่งนี้จะต้องบิน แล้วก็ประมาณช่วงเวลานี้คงกำลังบินอยู่เหนือมหาสมุทรแปซิฟิกนะคะ ก็ไม่น่าจะใช่เรื่องที่เราสามารถพูดในชีวิตประจำวันได้บ่อยๆเนาะ อีกสักตัวอย่างประโยคนึงนะคะ Dan will be having a meeting around 10 a.m. Dan will be having a meeting around 10 a.m. ในช่วงเวลาประมาณสัก 10 โมง ตอนนั้นแดนคงจะกำลังประชุมอยู่นะคะ Sam will be traveling across Asia next month. Sam will be traveling across Asia next month. Sam คงจะกำลังท่องเที่ยวไปทั่วทวีปเอเชียในเดือนหน้านะคะ อาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาเล็กๆเนาะที่ระบุชัดเจนอย่างเช่น เที่ยง 10 โมง แต่อาจจะเป็นช่วงเวลากว้างๆ อย่าง next month ก็ได้นะคะครูแบมเคยอธิบายความเป็น continuous มาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ ยังไงคุณผู้ฟังลองไปฟังย้อนหลังดูนะคะว่าความชั่วคราวนี้อาจจะไม่ใช่แค่ขณะที่พูดหรือว่าช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งแบบแคบๆนะคะ อาจจะเป็นช่วงนั้นช่วงนี้ช่วงหนึ่งสัปดาห์ช่วงหนึ่งเดือนช่วงหนึ่งปี ก็ถือว่ามีความชั่วคราว มีความเป็น continuous เหมือนกันนะคะ อย่างเช่นประโยคนี้ Sam will be traveling across Asia next month คือเที่ยวตลอดทั้งเดือนเลยนะคะ เที่ยวทั่วทวีปเอเชียตลอดทั้งเดือน ต่อไปค่ะ หลักการใช้งาน future continuous tense อีกแบบหนึ่งนะคะ ก็คือใช้กับเหตุการณ์ที่เรารู้สึกว่ามันเกิดขึ้นเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ จนรู้ว่าต่อให้มันเกิดขึ้นในอนาคต แต่ถ้ามันเป็นช่วงเวลาเนี้ย สิ่งนี้ก็จะกำลังเกิดขึ้นอยู่อย่างแน่นอนนะคะ จะกำลังเกิดขึ้นอย่างแน่นอน คนคนนี้จะกำลังทำสิ่งนี้อยู่อย่างแน่นอน ยกตัวอย่างประโยคเช่น She will be running in the park at 6 p.m. She will be running in the park at 6 p.m. เธอคงจะกำลังวิ่งอยู่ในสวนสาธารณะตอน 6 โมงเย็น ก็คือรู้อยู่แล้วแหละว่าช่วงเวลานี้คือช่วงเวลาที่เธอไปวิ่งนะคะ ดังนั้น 6 โมงเธอคงกำลังวิ่งอยู่ในสวนสาธารณะนั่นแหละ ถ้าเกิดว่าให้ยกตัวอย่างการใช้งานประโยคลักษณะนี้ในชีวิตจริงนะคะ ก็อาจจะประมาณว่า ชวนคนคนนี้ไปกินข้าวกันไหม ตอน6โมงเย็นคำตอบที่ได้ก็คือ ไม่ได้หรอก She will be running in the park at 6 p.m. ช่วงเวลานี้ตอน6โมงเนี่ย เธอคงกำลังวิ่งอยู่ที่สวนสาธารณะ คงไปกินข้าวกับเราไม่ได้หรอก อะไรประมาณนี้นะคะ อีกตัวอย่างประโยคนึงค่ะ Sarah will be sleeping if you call her at 2 a.m. Sarah will be sleeping if you call her at 2 a.m. ซาร่าคงจะกำลังนอนอยู่แหละ ถ้าเกิดว่าเธอโทรไปตอนตีสองตีสองวันนี้นะคะ ที่ยังมาไม่ถึง Sarah will be sleeping if you call her at 2 a.m. ตัวอย่างประโยคถัดไปค่ะ George will be playing football during school break tomorrow. George will be playing football during school break tomorrow. George คงกำลังเล่นฟุตบอลอยู่ในช่วงพักพรุ่งนี้นะคะ Will you also be listening to Hello English at this time next week? Will you be listening to Hello English at this time next week? เป็นคำถามจากครูแบมแล้วกันนะคะ เอ๊ะ คุณจะกำลังฟังรายการ Hello English อยู่หรือเปล่า ในเวลานี้สัปดาห์หน้านะคะ ก็เป็นคำถามที่ทิ้งไว้ให้คุณผู้ฟังคิดนะคะ เอ๊ะ สัปดาห์หน้าจะกำลังฟังอยู่หรือเปล่านะ ในช่วงเวลานี้นะคะ I hope you will be listening to me. ครูแบมหวังว่าคุณผู้ฟังนะคะ จะกำลังฟังรายการ Hello English อยู่ในช่วงเวลาเดิมนะคะ แต่เป็นสัปดาห์หน้า Future continuous tense อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ เราใช้กับเหตุการณ์ที่ได้รับการคาดหมายว่าจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ ก็จริงๆมันก็คล้ายๆกันเนาะแต่อันนี้ก็คือมีการระบุอย่างชัดเจนนะคะ ว่าจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนในช่วงเวลาไหน ยกตัวอย่างเช่น Johnson gets seriously injured by a car accident. He will not be attending the meeting tomorrow morning. Johnson gets seriously injured by a car accident. He will not be attending the meeting tomorrow morning. จอห์นสันนะคะได้รับบาดเจ็บทางรถยนต์อย่างสาหัสเลย แน่นอนว่าพรุ่งนี้เขาจะไม่สามารถเข้าร่วมประชุมได้นะคะ ก็คือมีเหตุมีผลชัดเจนเลยเนาะว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นนะคะ วันพรุ่งนี้จะไม่สามารถเข้าร่วมประชุมได้อย่างแน่นอน อีกตัวอย่างประโยคนึงนะคะ We shall be working all day tomorrow. We shall be working all day tomorrow. พรุ่งนี้พวกเราตัดสินใจแล้วล่ะว่าเราจะทำงานทั้งวัน Stephen and Emma will be staying with us again this year. Stephen and Emma will be staying with us again this year. Steve นะคะ Stephen กับ Emma นะคะ ตัดสินใจแล้วว่าปีนี้เนี่ย ก็จะมาพักอยู่กับเราอีกเหมือนเดิมนะคะ staying with us again this year. อาจจะเป็นประโยคคำถามก็ได้นะคะ อย่างเช่น What will you be doing tomorrow? What will you be doing tomorrow? พรุ่งนี้เนี่ย ทั้งวันเลยคุณมัวจะยุ่งอยู่กับอะไรหรอ พรุ่งนี้ทั้งวันคุณจะทำอะไรหรอ ประโยคนี้นะคะคุณผู้ฟังอาจจะงง เอ๊ะ แล้วใช้คำว่าใช้แค่ future simple tense เฉยๆ ไม่ได้หรอ What will you do tomorrow เฉยๆ ไม่ได้หรอ ความหมายมันจะต่างกันอยู่นิดหน่อยค่ะคุณผู้ฟังค่ะ ถ้าเกิดว่าเราใช้คำว่า what will you do tomorrow ใช้ future simple tense ธรรมดา What will you do tomorrow มันก็จะกลายเป็นว่าพรุ่งนี้ทำอะไรอ่ะ อาจจะไม่ได้ทำทั้งวันนะคะ อาจจะเป็นอีเวนต์เล็กๆ น้อยๆ ที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้คำว่า What will you be doing tomorrow? มันเหมือนประมาณว่าพรุ่งนี้เนี่ยคุณจะยุ่งกับอะไรนักหนาเหรอตลอดทั้งวันเลยนะคะทำทั้งวันนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใช้ future simple tense มันแค่เกิดขึ้นในอนาคตเฉยๆ ไม่ได้ระบุว่าเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องทั้งวันนะคะ นี่คือความเป็น continuous ที่เราสามารถเน้นย้ำความรู้สึกของประโยคคำถาม หรือประโยคคำตอบได้นะคะ ต่อไปค่ะเราจะพูดถึง future continuous tense นะคะที่ใช้กับเหตุการณ์ 2 เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นก่อนหลังกันค่ะ มีลำดับการเกิดขึ้นก่อนหลังกันในอนาคตนะคะ โดยที่ถ้าเกิดว่าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นก่อน แล้วก็ดำเนินไปเนี่ยนะคะ เราจะใช้ future continuous tense ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทีหลังหรือว่าเกิดทีหลัง ใช้เพื่อบอกเวลาเนี่ยนะคะ เราจะใช้ present simple ค่ะ คุ้นๆนะคะ เราจะใช้ present simple หรือ present perfect ในการบอกเวลาใน tense อื่นๆ ไม่ใช่เฉพาะ tense นี้เนาะครูแบมเคยพูดถึงการใช้ present simple tense เพื่อบอกเวลามาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ tense นี้ก็เหมือนกัน ถ้าเกิดว่ามีการเกิดขึ้นก่อนหลังกันในอนาคตเนี่ยนะคะ เราจะใช้ future simple tense ในการบอกเวลา ยกตัวอย่างประโยคกันดีกว่าค่ะ He will be having his breakfast when he arrived at this house tomorrow. He will be having his breakfast when we arrive at this house tomorrow. เขาคงจะกำลังทานอาหารเช้าของเขาอยู่แหละ เมื่อเราไปถึงที่บ้านเขาในวันพรุ่งนี้นะคะ การทานอาหารเช้าเนี่ยถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่กำลังทำอยู่ก่อนนะคะ แล้วก็การที่ไปถึงที่บ้านเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทีหลังนะคะ เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่ทานอาหารเช้าจึงใช้ future continuous tense นะคะ แล้วก็เหตุการณ์ที่ไปถึงบ้านเนี่ยเกิดทีหลังเนาะเราใช้ present simple tense นะคะ อีกตัวอย่างประโยคนึงค่ะ When we call on him tomorrow morning, he will be watering in the garden. When we call on him tomorrow morning, he will be watering in the garden. พรุ่งนี้เนี่ยขณะที่เราไปเยี่ยมเขาตอนเช้า เขาคงจะกำลังรดน้ำต้นไม้อยู่ในสวนนะคะ ขณะที่เราไปเยี่ยมนะ คือเขากำลังรดน้ำต้นไม้อยู่ เหตุการณ์ที่ดำเนินอยู่ก่อนก็คือ เขากำลังรดน้ำต้นไม้อยู่ในสวน เราจึงใช้ future continuous tense ส่วนการที่เราไปเยี่ยมนะคะ call on C A L L เว้นวรรค O N นะคะ call on คือไปเยี่ยมโผล่ไปเยี่ยมนะคะ call on เกิดขึ้นทีหลังเราจะใช้ present simple tense นะคะ future continuous tense ใช้คู่กับ present simple tense เสมอเลยนะคะ เราจะไม่ใช้ future con คู่กับ future sim ไม่มีนะคะ future con คู่กับ future sim ไม่มี ที่ถูกต้องต้องเป็น he will be sleeping when I visit him ถ้าบอกว่า he will be sleeping when I will visit him ผิดนะคะ ต้องใช้คู่กัน future con กับ future sim เท่านั้น future คู่ future ไม่มีนะคะคุณผู้ฟัง ย้ำอีกทีค่ะ เราสามารถใช้ will ได้กับประธานทุกตัวเลยนะคะ ส่วน shall เราจะใช้กับ I หรือ we เท่านั้นในประโยคคำถาม จะเห็นได้ว่าจากวิธีการใช้งานที่ครูแบมอธิบายไปนะคะ เราไม่น่าจะมีโอกาสได้พูดถึงอนาคตลักษณะนี้มากเท่าไหร่นะคะ เป็นที่มาของการที่ครูแบมบอกไปตั้งแต่ตอนต้นเลยนะคะว่าสำหรับ tense นี้ค่ะ คุณผู้ฟัง future continuous tense beginners หรือว่าคนที่ไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องแบบเป๊ะภาษามาก หรือว่าต้องการคะแนน TOEIC ที่สูงมากๆนะคะ เราสามารถข้ามไปได้เลย เรารู้ผ่านๆก็พอนะคะ ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องลงรายละเอียดอะไรมากมาย จากที่ครูแบมค้นคว้าเพิ่มเติมนะคะ จากหลายๆเว็บไซต์เลยนะคะ ข้อมูลที่ค้นมาเนี่ย เห็นพ้องต้องกัน เห็นตรงกันว่า tense ที่ commonly used นะคะ commonly used หรือว่า tense ที่ถูกใช้บ่อยเป็นประจำในภาษาอังกฤษ เรียงลำดับดังต่อไปนี้ค่ะ ใช้บ่อยที่สุดเลยนะคะ คือ present simple tense ใช้กับเหตุการณ์ที่เป็นจริง เป็นกิจวัตรประจำวัน เป็นนิสัย แน่นอนว่าที่ใช้บ่อยมากที่สุดก็คือการพูดถึงข้อเท็จจริงทางวิทยาศาสตร์นะคะ พูดถึงความจริงนะคะ ถัดมาตามมาเป็นลำดับที่ 2 ที่ใช้บ่อยนะคะ คือ present continuous tense นะคะ ใช้กับเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ณขณะปัจจุบันณขณะที่พูดนะคะ มีความชั่วคราวของเหตุการณ์ นี่ตามมาเป็นลำดับที่ 2 เลยนะคะ present continuous tense ลำดับที่ 3 นะคะ ตกเป็นของ past simple ค่ะ past simple tense ที่ใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วก็จบไปแล้วในอดีตนะคะ ตามมาเป็นลำดับที่ 4 นะคะ คือ past continuous tense ค่ะ ใช้กับเหตุการณ์ที่กำลังดำเนินอยู่ณขณะหนึ่งในอดีตนะคะ ใช้คู่กับ past simple เนาะ โดยเหตุการณ์ที่กำลังดำเนินอยู่เนี่ยใช้ past continuous เหตุการณ์ที่เกิดแทรกขึ้นมาใช้ past simple ในลำดับที่ 5 นะคะ ตกเป็นของ present perfect ค่ะ present perfect tense นะคะ ใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต แล้วก็ดำเนินมาจนถึงปัจจุบัน หรือมีผลส่งมาจนถึงปัจจุบัน ลำดับที่ 6 นะคะ เป็น present perfect continuous tense ค่ะ ใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตดำเนินมาจนถึงปัจจุบัน เหมือนกับ present perfect เลยนะคะ แต่ว่าเน้นย้ำว่าการกระทำนั้นเนี่ย กระทำมาอย่างต่อเนื่องนะคะ เน้นย้ำที่เวลานะคะ ลำดับที่ 7 นะคะ past perfect ค่ะ ใช้คู่กับ past simple แสดงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็จบลงก่อนในอดีต อดีตกว่าใช้ past perfect อดีตที่เกิดต่อมาใช้ past simple นะคะ และลำดับที่ 8 ค่ะ คือ future simple tense ใช้กับเหตุการณ์ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในอนาคตที่เราเรียนรู้กันไปสัปดาห์ก่อนนะคะ นี่คือ 8 tense ที่ hot hit นะคะ ใช้บ่อย commonly used ในภาษาอังกฤษนะคะ อย่างที่บอกก็คือ future continuous tense เนี่ย รู้เอาไว้เฉยๆนะคะ ไม่ได้ซีเรียสมากอะไรนะคะ แล้วก็ไม่ได้ใช้จริงในชีวิตประจำวันเยอะขนาดนั้น แต่ถ้าต้องการความเป๊ะต้องรู้ค่ะ ถ้าเป๊ะต้องรู้นะคะ เพราะว่านี่เป็นหนึ่งใน 12 tense ที่มีในภาษาอังกฤษ มาดูโครงสร้างประโยคกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ประโยคบอกเล่าของ future continuous tense นะคะ จะประกอบไปด้วย subject บวก will shall บวก be บวก verb ing นะคะ be ในที่นี้คือ be เลยไม่ผันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น I will be playing football at 6 p.m. on Sunday ประธานเป็นอะไรก็ได้นะคะ ใช้ will เหมือนกันหมดเลยสำหรับ shall นะคะ ใช้กับประโยคคำถามเท่านั้น ประโยคบอกเล่าไม่มีนะ ประโยคปฏิเสธค่ะ เติม not ลงไปหลัง will ได้เลยนะคะ อย่างที่บอกก็คือเหมือนกับ future simple tense เลย will not ย่อมากลายเป็น won't นะคะ won't apostrophe t นะคะ I won't be playing football at 6 p.m. on Sunday.
ถ้าเป็นประโยคคำถามค่ะที่เป็น yes no question นะคะ ย้ายกริยาช่วยมาไว้หน้าประโยคนะคะ ย้าย will หรือว่า shall มาไว้หน้าประโยคนะคะ Will you be playing football at 6 p.m. on Sunday? Will you be playing football on 6 p.m. on Sunday? นะคะ หรือว่าก็ใช้ shall ก็ได้นะคะ เพราะว่านี่เป็นประโยคคำถาม ถ้าเป็นประโยคคำถามที่เป็น WH question นะคะ who, what, when, where, why, how นะคะ ตามด้วยกริยาช่วย will หรือ shall นะคะ เราก็ตามด้วย subject be แล้วก็ verb ing นะคะ ยกตัวอย่างประโยคเช่น Where will you be playing football at 6 p.m. on Sunday? Where will you be playing football at 6 p.m. on Sunday? นะคะ จะไปเล่นฟุตบอลที่ไหนหรอ ตอน 6 โมงเย็นวันอาทิตย์นะคะ ใช้ shall ก็ได้นะคะ เพราะว่าเป็นประโยคคำถามเนาะย้ำอีกที shall ใช้กับ I หรือ we เท่านั้น รวมตัวเองด้วยนะคะ ใช้ในประโยคคำถาม เพื่อ make sure เพื่อเชิญชวนนะคะ เพื่อขอร้องร้องขอนะคะสำหรับ 8 ลำดับของ tense ที่ครูแบบพูดถึงนะคะ เป็น tense ที่สำคัญที่คุณผู้ฟังควรจะต้องไปทบทวนนะคะ 8 tense นี้สำหรับใครที่รู้สึกว่าพร้อมแล้วล่ะที่จะไปสอบ TOEIC นะคะ tense ที่ควรจะต้องทบทวนก่อนที่จะไปสอบก็คือ 8 tense ที่กล่าวมา ย้ำอีกทีมี tense อะไรบ้าง มี present simple, present continuous tense, past simple, past continuous tense, present perfect นั่นแปลว่า tense ที่เป็นปัจจุบัน 3 tense สำคัญหมดเลยนะคะ present sim, present con, present perfect. Past simple ก็สำคัญเช่นกันนะคะ มี past simple, past con, past perfect 6 tense แรกนะคะที่พูดถึงเหตุการณ์ในปัจจุบัน แล้วก็เหตุการณ์ในอดีต อันนี้สำคัญหมดเลยนะคะ เพราะว่าประวัติศาสตร์เนี่ย past tense เนี่ยยังไงก็ใช้ยังไงก็พบเจอนะคะ อันที่ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ คือ tense ที่พูดถึงอนาคตที่เรากำลังเรียนรู้อยู่ตอนนี้นั่นเองนะคะ future simple tense สำคัญเป็นลำดับสุดท้าย ติด rank สุดท้ายอันดับที่ 8 ของ tense ที่ commonly used tense ที่ใช้บ่อย future simple tense tense เดียวเลยที่เป็นอนาคตนะคะ ใช้ will หรือ shall ที่เราเรียนกันวันนี้คือ future continuous tense ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ แต่ว่าก็รู้ไว้ใช่ว่านะคะ มี be เป็นกริยาช่วยด้วยนะคะ will be ตามด้วย verb ing นะคะ นี่คือโครงสร้างของ future continuous tense ที่เราเรียนรู้กันไปนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ future continuous tense ถึงแม้ว่าครูแบมย้ำนักย้ำหนาว่ามันเป็น tense ที่ไม่ค่อยได้ใช้จริงในชีวิตประจำวันเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าก็อาจจะพอพบเจอได้บ้างนะคะ ในข้อสอบ อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดว่าต้องการความเป๊ะ ต้องการคะแนนสูง เวลาที่เราเจอในข้อสอบเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเจอน้อยแหละ แต่ถ้าเกิดว่าเจอก็ทำถูกเนาะ เพราะว่าเราเป๊ะนะคะ เรารู้ เราทบทวนมาดี ยังไงรู้ก็ดีกว่าไม่รู้นะคะ ถ้ามีโอกาสได้ลองใช้นะคะ พบเจอสถานการณ์ลักษณะนี้ที่เราสามารถใช้ future continuous tense ได้ ถ้ามีโอกาสก็ลองใช้ดูนะคะ ถ้าเกิดว่าลองเขียน essay หรือว่าลองใช้ภาษาอังกฤษคุยกับเพื่อน คุยกับครอบครัว เพื่อเป็นการทบทวน เป็นการฝึกภาษานะคะ ก็ลองใช้ดูนะคะ ในลักษณะการใช้งาน หลักการใช้งานของ future continuous tense ทั้งหมดที่ครูแบมกล่าวไปในวันนี้นะคะ และแน่นอนว่าที่ครูแบมพูดทั้งหมดในวันนี้นะคะ คุณผู้ฟังสามารถดาวน์โหลดเอกสารได้ที่เว็บไซต์ moeradiothai.net รวมไปถึงสามารถรับฟังย้อนหลัง แล้วก็รับฟังตอนอื่นๆได้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ครูแบมขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่กับรายการ Hello English รายการสอนภาษาอังกฤษกับครูแบม อาจารย์วิภาดาสุทธิโรธค่ะ สวัสดีค่ะ